สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับเม่พุฒครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ แกถูกเลขสองหกครับเลขบน งวดนี้ครับเม่พุฒเพิ่นมาฝัน ฝันเห็นพระธุดงค์ครับเยอะมาก ในเวลาความฝันประมาณสักช่วงเวลาประมาณสักหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้า แล้วก็มีพระธุดงค์กลุ่มหนึ่งเพิ่นย่างมาแล้วก็เม่พุฒ แกเป็นคนที่จะร่วมใส่บาตรครับในยามเช้า แต่ว่าพระธุดงค์ในความฝันนี่คือมีแต่พระธุดงค์แบบว่า เหมือนกับลักษณะแบบว่าเยอะมากๆเยอะมากๆ แต่ว่าบ่ฮู้จะอยู่บ่ฮู้ว่าพระธุดงค์น่ะมาแต่ไสบ่ฮู้เลย ฮู้แต่ว่าคนเนี่ยร่วมใส่บาตรก็เยอะมากพระธุดงค์ก็เยอะมาก มีทั้งพระหนุ่มพระแก่ประมาณนั้นนะครับในความฝัน หลังจากที่ว่าเราถูกเลขแล้วได้ไม่กี่วันมาฝันว่าเห็นพระธุดงค์แล้วก็ตัวเองก็คือใส่บาตรแต่ว่าปัญหา ปริศนาและก็ตัวเลขมันอยู่ตรงที่ว่า เท้า ของพระธุดงค์แต่ละรูปครับ เล่าเหยียบเลข พระธุดงค์เหยียบเลขไว้คาตีนคาตีนคาตีนเลยแปลกมากเลย ว่า เราเหยียบมาแล้วมันกลายเป็นตัวเลขเดียวกันน่ะซ้ำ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 เป็นตัวเดียวกันทั้งหมดเลย คือลักษณะแบบประมาณว่าเรายางมาแล้วก็เหยียบตัวเลขปุ๊บมันก็กลายเป็นตัวเลขตัวนี้พระธุดงค์รูปอื่นมาก็เหยียบปั๊บมันก็เป็นเลขตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เป็นตัวเลขเดียวกันทั้งหมดเลยครับ เม่พุฒเราเห็นตัวเลขแกก็ยังงงมากเลย เอา พระตาบักหลายหนึ่งแต่เป็นอย่างคือ ได้ถึงเหยียบตัวเลขถึงตัวเดียวกันเป๊ะเลย ขนาดพระรูปนี้ก็แก่พระรูปนี้หนุ่มพระรูปนี้แบบตัวเล็กๆสูงๆใหญ่ๆแต่ตัวเลขเดียวกันที่ว่าเหยียบมาคือลักษณะเหมือนกับเหยียบเหยียบมาเสร็จแล้วก็มาเหยียบเหยียบลงลงพื้นต่อหน้าเม่พุฒมันก็กลายเป็นเลข หก เจ็ดหก นี่คือตัวเลขเนาะ เหยียบเสร็จปุ๊บมันก็มันก็กลายกลายเป็นลักษณะเหมือนกับตัวเขียนนะเหมือนกับตัวน้ำครับ แล้วก็ยางยางผ่านไปป่ะนี่ แล้วก็พระ รูปไม้ยางมา แล้วก็มาเหยียบปุ๊บมันก็เป็นหกเจ็ดหกบัดพอยางไปมันก็เป็นหกเจ็ดหกตัวเดียวกันทั้งหมดเลยครับ แล้วสักครู่หนึ่งตัวเลขมันก็เป็นตัวใหม่ป่ะนี่ มันเป็นตัวเลขสองตัว ตัวแรกเป็นหกเจ็ดหก หกเจ็ดหก หกเจ็ดหกครับ ยาวมากสักครู่หนึ่งมันกลายเป็นเลขสองตัวป่ะนี่ มันกลายเป็นเลข เก้าสอง เก้าสอง เหมือนกับเต้าพื้นมันร้อนเนาะเหมือนกับพื้นมันร้อนแล้วเราเหยียบน้ำมาเอาน้ำครับมาแปะลงตรงตรงพื้นมันก็กลายเป็นลักษณะเป็น เป็นรอยน้ำครับแต่รอยน้ำที่ว่าเนี่ยมันกลายเป็นตัวเลข ตอนแรกครับเห็นเป็นหกเจ็ดหก รอบที่สองครับกลายเป็นเก้าสอง หกเจ็ดหก หกเจ็ดหก เก้าสอง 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 หกเจ็ดหก แบบนี้ครับยาวเลยพระธุดงค์เข้าฝันครับมีเป็นร้อยๆแต่ตัวเลขได้แค่สองหาง เลขสามตัวเม็ดเดียวคือหกเจ็ดหกเลขสองตัวคือเลขเก้าสอง นี่คือตัวเลขที่ว่าเห็นพระธุดงค์เหยียบเลข เหยียบย่ำเลยครับเหยียบย่ำเหยียบแล้วก็ย่ำเหยียบแล้วก็ย่ำเหยียบก็ย่ำแล้วก็เป็นเลขตัวเดียวทั้งหมดเลย แกฝันบ่โดนดอก ฝันสั้นๆ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า พระเป็นร้อยแต่ตัวเลขทำไมมันได้น้อยจัง คำว่าได้น้อยนี่หมายถึงว่า ตัวอื่นบ่มีบ่เป็นอย่างคือต้องเป็นแค่หกเจ็ดหกเป็นอย่างคือต้องเป็นแค่เก้าสอง แกก็เห็นตัวเลขนะเห็นตัวเลขเลยที่ว่าแกเหยียบเพราะว่าแกเป็นคนที่นั่งอยู่ครับแม่พุฒนั่งอยู่แล้วก็พระธุดงค์แต่ละรูปเดินมาแล้วก็ใส่บาตรใส่บาตรแล้วก็เหยียบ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  เหยียบบนพื้นเอ่อเหยียบไอ้ลงในพื้นนะครับ ความฝันของแกก็ฝันไม่ยาวฝันสั้นๆแต่ตัวเลขได้จับใจมากเลย เป็นเลขโบราณหางเลยเป็นเลขโบราณหางเป็นเลขแค่ไม่กี่หางผมเลยถามเผื่อว่า แล้วพระต้องที่ว่าเหยียบเลขนี่ หูจักบ่ แม่พุฒตอบได้คำเดียวครับว่าไผสิไปหูจักพระเป็นร้อยๆแล้วก็ข่อยบ่ได้แนมหนาแล้วดอกข่อยแนมแค่แต่ว่าเลขน่ะแนมแต่เลขเลยย่างมายามใดก็มาเหยียบเป๊ะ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 ไว้แล้วก็เป็นเลขตัวเดียวกันหมดเลย แต่ถ้าเป็นเลขหลายตัวเนี่ย ข่อยจำบ่ได้ดอกแต่นี่คือมันเป็นเลขแค่หางเดียวเม็ดเดียวข่อยเลยจำได้ ตัวเลขปริศนาครับถามว่าตัวเลขปริศนามีไหม แม่พุฒแกก็ยังว่าแกยังคิดอยู่ไหนว่าเป็นปริศนาอะไรหรือเปล่าพระ พระมีแปดแต่ว่าเยอะมาก แกก็เลยตีเผื่อเนาะหรือจะเป็นแปดเก้าไหม อันนี้คือแม่พุฒแกตีนะคือเลขปริศนาคือแปดเก้าทำไมถึงแปดเก้าเพราะว่าพระล้วนๆครับก็มีพระพระก็เป็นแปดแล้วก็ใส่บาตรเสร็จปุ๊บแล้วก็เก้า เก้าไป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 แกก็เลยตีเลขแปดเก้า แกไม่ได้ตีเลขเยอะนะครับแม่พุฒแกตีแค่เลขแปดเก้าตัวเดียวเม็ดเดียวครับนี่คือตัวเลขที่แม่พุฒแกตี หลายๆคนบ่มักนำกับบ่เป็นหยังเพราะว่า เลขปริศนาตัวใดตัวหนึ่งมันอาจจะมากก็ได้ อันนี้คือพระเยอะมากพระก็เป็นแปดแล้วก็เยอะมากก็เป็นเก้าแล้วก็พระก็เก้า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  แกก็ตีนะแกก็จะบอกว่าเออ หรืออาจจะเป็นเก้าสองตามที่ตามที่เห็นก็ได้ แต่แม่พุฒแกตีเพิ่มเติมคือเป็นแปดเก้าก็ระวังแปดหกครับ เพราะว่าพระก็เป็นแปดแล้วก็แกก็เก้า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 อาจจะเป็นแปดเก้าแปดหกก็ได้นี่คือเลขแม่พุฒแกตี แต่เลขที่ว่าแม่พุฒแกเห็นในความฝันก็คือหกเจ็ดหก เลขพี่บ่ายยังเนาะสิมาหกเจ็ดหก หกเจ็ดหกแล้วก็เก้าสอง หกเจ็ดหกแล้วก็เก้าสอง งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดครับ ถามว่ามีคนมักนำบอเลขนี่ผมตอบตามตรงครับว่าบอ สวยไหม หือ ผมก็บอกกับแม่พุฒจังซี่แหละกบหน้า กบว่าเลขมันงามบอหกเจ็ดหกผมตอบได้ก็เนี่ยครับว่าหือ แต่ว่าลองกลับกันครับผมถามแม่ พุฒว่างวดเมื่อกี้ออกยังนะครับแล้วก็บอกว่าหกสองหก ผมก็เลยบอกว่า หกเจ็ดหกมันอาจจะบ่มันมันอาจจะบ่งาม ขนาดหกสองหกมันยังออกมันอาจจะออกหกเจ็ดหก งวดนี้ก็ได้ ผมว่าจังสินะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเลขมันจะออกหางไหนผมไม่รู้เลยแต่ที่แน่ครับเลขมันแค่ไม่กี่ตัวเลขมันแค่ไม่กี่หางลองพิจารณามึงกันนะครับเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเลขผมก็อยากเอาแนวทางครับมาเล่าให้ฟังอย่างน้อยๆครับเลขมันไม่หลายหางจริงๆครับเลขแค่ไม่กี่ตัวนะครับเนาะ ถ้าหากว่าห้ามักนำถ้าก็ลองมึงกันเลยครับถ้าหากว่าถามว่าผมมักนำบ่ผมก็มันก็แปลกดีเด้อเนาะ แปลกดีครับหกเจ็ดหก เก้าเจ็ดเก้า แต่ว่า เก้าเจ็ดเก้ามันก็เคยออกแล้วเด้เห็นบ่ เก้าเจ็ดเก้ามันยังเคยออกแล้วงวดนี้อาจจะหกเจ็ดหกก็ได้ มันอาจจะเป็นไปได้ครับมันอาจจะเป็นไปได้ เอออย่าลืมครับ ซื้อหกเจ็ดหกอย่าลืมว่าไปซื้อ เออหกเจ็ดหก กันอีกตัวหนึ่งนะที่ว่าแม่แม่พุฒเราบอกครับแม่พุฒแกไปซื้อเพิ่มเติมเนาะอาจจะเป็น เก้าเจ็ดหก จังสินะครับเนาะเก้าเจ็ดหกก็ได้เพราะว่าหกมันอาจจะกลับกันตัวหนึ่งใช่ไหมอย่าลืมครับ แม่พุฒแกเพิ่มเติมแล้วหลักก็คือ หกเจ็ดหกกับเก้าสองนี่คือแม่พุฒแกเห็นตัวเลขแล้วก็แม่พุฒครับแต่แกตีเลขปริศนาก็คือเลขแปดเก้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับแม่พุฒแกแกที่ว่าแกจะไปซื้อเพิ่มเนาะก็ลืมบอกเลยนะก็คือเลข เก้าเจ็ดหกอีกตัวหนึ่งครับเนาะแต่ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับซื้อแค่หกเจ็ดหกก็ได้เผื่อมันจะมาเหมือนกับหกสองหก งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดครับ ทุกสิ่งอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่ความฝัน ไม่รู้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนแต่ว่าต้องขอขอบคุณแม่พุฒและก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่ว่าติดตามรับชมขอให้ทุกคนครับมันหมานถูกเลขเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านทุกคนครับ